สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะอาจจะเปิดตัวด้วยการถามคำถามกลับไปนะคะ ถามว่าคนที่กำลังฟังอยู่ทางบ้าน คนที่กำลังนั่งอยู่ที่นี่ วันนี้เหนื่อยไหมคะ มีใครเหนื่อยบ้างไหมคะ เหนื่อยเนาะ ภายใน สองสาม เดือนที่ผ่านมา ไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะคะ สองสาม เดือนที่ผ่านมามีใครเหนื่อยบ้างไหม แล้วเวลาเหนื่อยเนี่ย มีใครเคยปลอบเราบ้างไหมคะ บางคนก็มีเนาะ บางคนก็ไม่มี สำหรับแอนนะคะ ย้อนกลับไปสิบปีที่แล้ว ไม่มีใครปลอบแอนเลย มีแต่ตัวเองเท่านั้นที่ปลอบตัวเอง ที่สำคัญนอกจากจะไม่มีใครปลอบแล้วนะคะ ยังมีแต่เสียงกร่นด่า มีแต่คำติฉินนินทา มีแต่คำว่ากล่าว มีแต่คำเหยียบย่ำซ้ำเติม ถามว่าทำไมถึง move on และผ่านมันมาได้ยังไง จริงๆแล้วไม่ได้เลยนะคะ จริงๆแล้วคือท้อมาก จริงๆแล้วคือคิดว่าตัวเองไม่มีค่าต่ำเตี้ยเรี่ยดินมาตลอด ระยะเวลานั้นน่ะนะคะ ที่มีปัญหาหรือว่าเกิดเรื่องราวเกิดขึ้นกับตัวเอง ไม่มีใครที่จะคอยปลอบใจด้วย แถมไม่พอนะคะ มีเป็นแสนแสนหมื่นหมื่นคอมเมนต์ที่กล่าวทอด่าเราว่าเรา แต่แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ ที่แอนตกผลึกทางความคิดของทางความคิดของตัวเองนะคะ ก็คือต้องขอขอบคุณคอมเมนต์หนึ่ง เขาใช้ชื่อ Facebook เดิมๆตลอดในการด่าทอแอน และใช้ชื่อ Facebook ของตัวเองในการด่าทอคนอื่น เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดารา หรือว่าเป็นเรื่องต่างๆนานามากมาย เป็นจุดเริ่มต้นเลยค่ะ ที่แอนเข้าไปดูว่า เฮ้ย ทำไมคนคนหนึ่งถึงจงเกลียดจงชังโลกใบนี้ได้มากขนาดนี้ แอนก็เลยคลิกเข้าไปดูในโปรไฟล์เขาค่ะ ดูว่าชีวิตของเขานั้นเป็นยังไง ทำไมคนคนหนึ่งถึงเกลียดคนอื่นได้มากขนาดนั้น เพราะอะไรหนอ อยากรู้จังเลย คลิกเข้าไปค่ะ ปรากฏว่าสิ่งที่แอนเห็นนั้น ทำให้แอนต้องเอามือทาบอกตัวเองเลยค่ะว่า เขามีความทุกข์หนักหนาสาหัสสากรรจ์แค่ไหนกับชีวิตของเขาด้วยการที่เขาระบายมันบน Facebook ของตัวเองค่ะ เขาด่าเจ้านายเขา เขาด่าเพื่อนร่วมงาน เขาด่าคนที่บ้าน เขาด่าครอบครัวตัวเอง เขาเสพแต่เพจที่แย่ๆ เขาแชร์แต่เรื่องที่เป็นลบ เท่านั้นแหละค่ะ ตกผลึกทางความคิด พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือจากที่ตัวเองคิดว่า คนที่มาด่าเราคนที่มาว่าเราเนี่ยนะคะ คือคิดใหม่เลยค่ะ คิดกลับกันเลยว่า อ๋อเขามีขยะทางใจมากมายเหลือเกินเขาถึงต้องการที่จะเททิ้งกับใครก็ได้มีค้อนอยู่บนหัวตัวเองที่คอยกวัดแกว่งอยู่ตลอดเวลาที่จะตีแมลงทุกตัวหมายถึงสื่อหรือคนหรือสิ่งของที่ผ่านหน้าเขามาเขาพร้อมที่จะตีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นปัญหานั้นไม่ได้เกิดขึ้นที่ตัวเราเองเลยนะคะ แล้วเราจะมานั่งท้อและจมดินและทำตัวเองให้ไม่มีค่าอยู่อย่างนี้เหรอทั้งๆที่ชีวิตของเรายังมีอีกชีวิตหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วเราต้องดูแลแถมเรายังจะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็น single mom ที่ต้องคอยดูแลครอบครัวด้วยตัวเองต้องหาเงินด้วยตัวเองแล้วเราจะต้องเป็นคนที่ไม่มีค่าอย่างนี้เหรอ ให้คำพูดเหล่านี้มาทิ่มแทงเราเพียงเพราะว่าขยะในใจเขาเท่านั้นเหรอความคิดของแอนเปลี่ยนเลยนะคะถ้าวันนี้แอนยิ่งมองกลับกันไปอีกนะคะว่าถ้าวันนี้แอนเอา single mom สิบคนมายืนบนเวทีนี้ ถามว่า single mom สิบคนที่ยืนบนเวทีนี้เอา base พื้นฐานเหมือนกันหมดเลยนะคะ ถามว่าทุกคนมีทางเลือกเหมือนกันไหมและจะเลือกทางเดินของตัวเองเหมือนกันไหม ก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะ แล้ว single mom คนไหนหรือ single dad คนไหนหรือชีวิตของคนไหนที่เคยเจอปัญหาหรือทำเรื่องผิดพลาดขึ้นมาในชีวิตชีวิตของใครที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าได้ดีกว่ากันคือชีวิตของคนที่เรียนรู้ยอมรับความผิดพลาดและพัฒนาตัวเองค่ะ แล้วแอนคือหนึ่งในนั้นที่ รู้แล้วว่าตัวเองผิดพลาด ยอมรับมันนะคะแล้วก็แก้ไขมันค่ะพัฒนาตัวเองพิสูจน์ตัวเองสิบปีไม่สายสิบปีหลังจากนั้นเป็นต้นมาวันนี้แอนมายืนอยู่ตรงนี้ วันนี้ที่นี่ด้วยรอยยิ้มแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่วันนี้ถามว่ายังมีท้ออยู่บ้างไหมมีคำก่นด่าอยู่บ้างไหมมีบ้างแต่แอนมองเห็นเป็นแค่หินก้อนหนึ่ง ทุกวันนี้นึกว่าตัวเองเป็น The Matrix แล้วนะ อ่ะจริงๆเวลามีปัญหาเวลามีใครก่นด่าเราหรือมีเวลาความท้อแท้หรือว่ามีสิ่งอะไรมากระทบแอนแอนจะมองเห็นเหมือนก้อนหินที่ถูกปาขึ้นมาเนี่ยค่ะ จับมันรู้ว่ามันคือก้อนหินมันคือความเจ็บปวดที่คนอื่นด่าเรามันคือความท้อแท้มันคือความสิ้นหวังมันคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตที่ไม่มีใครอยากจะถือมันแล้วจะถือมันทำไมเราทิ้งมันลงซะ ทุกวันนี้นี่หลบ จับมารู้ว่าเกิดปัญหาขึ้นจับมาพิจารณาดู ควรจะทำยังไงกับปัญหานี้ก้าวข้ามมันไปได้ไหม ถ้าเหนื่อยท้อพอพักก่อน นั่งก่อนถ้าเหนื่อย ให้พัก ให้นั่ง ให้คิด ให้ทบทวน อันไหนที่ผิดพลาดอย่าทำผิดซ้ำ สิ่งไหนที่เคยผิดไปแล้วเราจะไม่ทำผิดซ้ำเรื่องเดิมๆอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยสวรรค์จะไม่ส่งเรื่องเดิมๆมาให้เราทำผิดพลาดซ้ำๆซากๆนะคะ ถ้าเกิดวันนี้ใครที่กำลังท้อนะคะ แอนอยากจะบอกทุกคนว่าคุณผ่านมันไปได้แน่นอน และที่สำคัญนะคะสิ่งสุดท้ายก็คือ แบกสัมภาระ ไปในชีวิตให้น้อยที่สุดค่ะ งงใช่ไหมสัมภาระคืออะไร สัมภาระที่แอนหมายถึงเนี่ยนะคะไม่ใช่ภาระ ภาระอาจจะแปลว่าลูก ความรับผิดชอบ ครอบครัว บ้านรถทรัพย์สินอะไรต่างๆนั่นคือภาระของเราแต่สัมภาระที่แอนพูดนี่ว่าแบกไปให้น้อยที่สุดคือความเกลียดชังความหึงหวงความเห็นแก่ตัว ความเครียดแค้นความโกรธ เราละมันไม่ได้หรอกค่ะเราไม่ใช่พระเรายังไม่ได้บวช เพราะฉะนั้นเราแบกสัมภาระนี้ไปให้น้อยที่สุดคุณเชื่อไหม เริ่มจากวันนี้เลย แล้วพรุ่งนี้คุณตื่นขึ้นมาลองลดลงอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งในชีวิตเช่นวันนี้ฉันจะหึงแฟนฉันให้น้อยลง วันนี้ฉันจะโกรธเพื่อนร่วมงานให้น้อยลง แล้วคุณเชื่อไหมว่าพรุ่งนี้คุณจะมีเวลาหนึ่งชั่วโมงที่คุณเอาไปนั่งนินทาคนคนหนึ่งหรือเลื่อนฟีด เฟซบุ๊ก เพื่อที่จะคอมเมนต์ด่าใครสักคนหนึ่งให้มันสะใจกับขยะที่อยู่ในใจของคุณ หนึ่งชั่วโมงนั้นถ้าพรุ่งนี้คุณไม่ทำมันนะคะ คุณจะได้หนึ่งชั่วโมงที่มีคุณภาพมากๆในการเอามาต่อยอดชีวิตให้มีคุณภาพและจะเป็นหนึ่งชั่วโมงที่คุณคิดว่าแทนที่คุณจะนั่งนินทาใครหรือด่าใครอาจจะเป็นหนึ่งชั่วโมงที่คุณทำกำไรให้กับชีวิตได้เป็นหมื่นเป็นแสนล้านบาทขอบคุณค่ะ